วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัตถุมงคลวันนี้ก็คือ
เก้ามาขนาดนี้ละ
บรมาจารย์ เป็นอาจารย์ของอาจารย์แขกเลยนะ
อืม
เป็น1 ใน 8เซียนก็คือโจซือ
ครับ
สุงเอี้ยงโจซือก็คือ1 ใน 8เซียน
ครับ
เป็นบรมาจารย์ของวิชา สายเหมาซาน
และอาจารย์นับถือมากโจซือเนี่ยที่ผมรู้มา
ทุกครั้งที่ทำอะไรคือจะเอ่ยถึงตลอดเวลา
ครับ
ลองจากไท่เสียงเรากรุงเลย เพราะฉะนั้นนี่โจซืออาจารย์นี่เป็นอะไรที่ บอกเลยนะขอทำอีกครั้งแกก็ไม่ให้ทำ
อันนี้ครั้งนี้ครั้งเดียวที่
แกทำครั้งเดียวนี่แหละ โอ้ยทำนานละ
ก็ใช่ไงครั้งนี้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอันนี้เสกพร้อมกับขุนช้างเนื้อนวะนะ
เพราะเหนียวปลุกเสกด้วย
เพราะท่านเขียวปลุกเสกผ่านพิธีวัดพุตูพิธีใหญ่เกจิเกือบ20 องค์นะ
โอ้โห
พุทธาภิเษกอะ
20 องค์อาจารย์เกิน
แต่ก็ยังไม่เท่าที่ผ่านพิธีเต๋า
โจซือลงเอง
โจซือลงมาเจิมทีละองค์เลย
โอ้โหลงกี่เหมือนกันใช่อาจารย์
ลงเกียเหมือนกันเจิมทีละองค์เลยแล้วไม่ได้เจิมแล้วไม่ใช่โจซือองค์เดียวนะ โป้ยเซียน8องค์มาครบไท่เสียงเหล่ากรุงก็มา
เพราะว่าอาจารย์ต้องเท้าความให้สมาชิกบางคนที่ไม่ได้อยู่ไม่มีเชื้อจีนเขาไม่รู้ว่าโจซือก็คือ1 ใน 8 เซียน
1ใน 8เซียน
อาจารย์ต้องเกริ่นนิดนึง
เป็นเทพ1 ใน 8เซียนที่สูงมาก
ครับ สูงมาก
สูงมากเป็นเทพมัคคา
มักคา
คำว่าเทพมัคคาคือเทพที่ให้คุณให้โทษมนุษย์โดยตรง
ให้คุณให้โทษด้วย
มันให้คุณให้โทษมนุษย์โดยตรง
คือถ้าเราบูชาถึงก็ให้คุณเนี่ยอาจารย์
คือถ้าเราบูชาเขาก็ให้คุณแต่เขาไม่ให้โทษเพราะเขาเป็นเซียนอยู่แล้ว
แต่จริงก็ให้โทษได้ใช่ไหมอาจารย์
ก็จริงๆแล้วคำว่าให้โทษก็คือเราไม่ชอบใครอะไรเงี้ยไปขอช่วยแกถ้าคนนั้นไม่อยู่ในศีลธรรมแกก็ช่วยเรา
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยถึงบอกว่าให้คุณให้โทษได้
ครับครับครับ
แต่ถ้าถามว่าดีแค่ไหนบอกเลยแค่มีบูชาติดตัวก็สุดยอดจริง
อ่ะ อาจารย์ผมถามนิดนึงว่า ต้องพกสูงใช่ไหมโจซือเนี่ย
เฮ้ยสูงนะ
ต้องสูงใช่ไหม
สูงมากด้วยเพราะฉะนั้นควรจะต้องอยู่บนคอเลย
ครับ
บางคนถามว่าใส่สูงใส่ต่ำกว่าพระใส่ได้หมด
อืม
เพราะท่านเป็นเทพที่สูงมากนะ
ครับครับ
อาจารย์ที่สูงมากแล้วก็อยากจะบอกว่า เกิดเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ดีในชีวิตทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งเพทั้งหมดเนี่ย บอกแกได้เลย
ครับ
ขอให้แกช่วยแกจะช่วยพ้นจากเรื่องนั้นๆได้แน่นอน
ต้องบนไหมอาจารย์
ไม่ต้องบนหรอกบอกเฉยๆก็ช่วยแล้ว
แค่บอกก็พอ
บอกก็ช่วยแล้วโจซือที่ขอให้มี
อืม
องค์เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นประกาศสิทธิ์ที่ท่านอนุญาตลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านให้ใครไปเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าคนคนนั้นเนี่ยได้พรอันประเสริฐไปแล้วแล้วแต่ขอจริงๆแล้ว
อืม
โจซือนี่เป็นเทพที่ ที่สุดแล้วนะ
แต่ผมมันยังไม่ได้นะ
จริงเหรอ
จริง ผมไม่มี
เช่าดิ
ก็คงต้องงั้นอาจารย์
<laughs> ไม่ได้ก็เช่าดิ
คงจะไม่พลาดอ่ะ
เป็นไปได้เหรอ
จริง
แสดงงานไม่ครูไม่ไปเหรอ
ไป
เอาแล้วทำไมไม่ได้กลับก่อนนะ
ไม่กลับก่อนนะ
เอาแล้วตอนแจกอวิ่งดูคนนี่ใช่ไหม
ใช่แต่รู้ว่าป๊ามี
มี
ป๊ามี
ไอ้เป่าก็มี
เห็นอยู่
ม้าก็มี
เห็นอยู่
โจซือเนี่ย
เห็นอยู่
ไอ้เบนซ์ยังมีเลย
ไอ้เบนซ์ก็มีด้วยโอ้โหตายแล้ว
มี มีทุกคนก็ไปก๊อปไม่ได้เป็นไปยังไงน่ะ
มีทางบ้านด้วยเดี๋ยว
เป็นไปได้ไงไม่ได้คน ที่สมุทรปราการมีทุกคนนะเพราะอาก็ใส่ทุกคนอ่ะโจซือ
อืม อืมครับ
แต่ที่อานะเด็ดกว่านั้นอีก
อ่า
เขาใส่แค่นี้เอง
อันนี้คืออะไรจะถามอาจารย์อยู่
อันนี้หูมังกรเขียวแชร์เล้งหู
อ้าวมันไม่เหมือนกับที่อาจารย์ทำ
ไอ้ที่ผืนใหญ่นั้นยิ่งกว่านี้
อ๋อนี่ยิ่งกว่านี้
แต่อันเนี้ยเป็นตาสัญลักษณ์ประจำตัวเขาเฉย
แค่นี้อาจารย์
ใช่ ที่สมุทรปราการน่ะญาติพี่น้องเราพับอย่างนี้หรอก
พับ แล้วก็เลี่ยมห้อยคอ
แล้วก็เรียกแขวนคอกันเลย
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ลูกเด็กเล็กแดงเต็มหมด
แค่นี้ก็ได้
ก็สุดๆนะ
โอ้โหขนาดแค่
แค่ผ้าเองอันนี้รูปเขาเลยแล้วก็ ชนวนมวลสารนี่ยิ่งกว่าขุนช้างอีก
ยิ่งกว่าอีก
ยิ่งกว่าเพราะว่าใส่ทองคำก็เยอะกว่า
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกปลุกเสกพระวัดพุทธตู20รูปนี้เยอะเกินหน่อย
ก็มี ที่หลักๆเลยคือพ่อท่านเขียว
อืม
แล้วก็มีจามสูตรวัดในเตา
โอ้จำประสูตรมาด้วยเหรออาจารย์โอ้โห
จามสูตรวัดในเตาก็เสกด้วย อาจารย์ปาวัดทุ่งคา
อือหือ
ตาลนาก็มีอาจารย์ปาวัดทุ่งคามีอาจารย์ยศวัดกลางยะหลิง
อือหือ
มีมหาผู้สิทธิ์
หาผู้เสร็จ
มี อะไรที่อยู่พัทลุงอ่ะอายุเยอะๆ หลวงพ่ออะไรอ่ะ
เอ่อ
อายุเยอะๆตัวสูงอ่ะ นั่นก็มา ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
วัดลุงหลวงพ่ออะไรวะเออเออ
อายุเยอะๆอยู่ตอนนี้เลยเป็นเกจิที่มีอายุมากที่สุดในพัทลุงเนี่ย
ที่เมื่อก่อนเป็นโจรมาก่อนอาจารย์ยังไม่ใช่
แกไม่รู้เหมือนกันประวัติแกเป็นไงนะ
แต่นั่นคนนั้นสูงกิ๊ดเลย
สูงของอันนี้สูงชื่อ
อายุเป็นร้อยปีใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถึง
ไม่ถึง ชื่ออะไร
แล้วก็อาจารย์เกือนวัดประดู่หมูก็เสกนะ
อ๋อ
ที่มรณภาพไปแล้วเนี่ย
อาจารย์เขื่อนนี่
อาจารย์เกือนก็เสกอาจารย์หวานก็เสก
โอ้โห
อาจารย์แก้ววัดสะพานไม้แก่นก็เสก
อ๋อ
เกจิเสกเยอะมากแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น
คือสายใต้ทางนั้น
ไม่เท่าลงกี่ที่โจซือเจิมทีละองค์นะ
โหอาจารย์จะพึ่งนะที่อาจารย์พูดเกจิแต่ละองค์ไม่เท่า
เรายืนยันเลยว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่เสกกันเนี่ยไม่เท่าที่โจซือลงกี่เจิมด้วยตัวเอง
อาจารย์ที่อาจารย์พูดไปนี่คือเกจิระดับประเทศทุกคนเลยนะที่พี่อาจารย์
เอาเถอะ ครูบาอาจารย์เราทั้งนั้นนะ
เออก็ใช่ไงอาจารย์
แต่เรายืนยันว่าไม่เท่าที่โจซือ ลงกี่เจิมเองทีละองค์
โอ้โห คือโจซือลงมาเจิมเอง
ใช่ คือเกจิที่เสกเนี่ยอัดด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ครับ
อัดด้วยฤทธิ์อัดด้วยฌานอัดด้วยอภิญญาที่ตัวเองแต่ก็ยังเป็นมนุษย์นะ
ครับ ครับ
แต่โจซือเนี่ยลงมาเจิมเนี่ย เปิดสามโลกเลยนะเราพกไปเนี่ยวิญญาณสวรรค์มนุษย์
ครับ
สามโลกนี้ไม่มีอะไรต้านทานโจซือได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเขามาด้วยตัวเอง
ครับ
สามโลกนี้ไม่ยุ่งเลยนะ
ครับ
ทำอะไรก็ยิ่งกว่าพาสปอร์ตที่ผ่านแดนแบบ VIP เลยอ่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นโจซือนี่ถือเป็นที่สุดแล้วนะ
ครับ
ถือเป็นที่สุดแล้ว
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ